สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีของแซ่บมาชวนผู้ชมกินแล้วนะครับผมวันนี้เรามีส้มตำแซลมอนนะครับผม
โอ้โห
แล้วก็ยังมีวาซาบิน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ตำปูปลาร้าซะด้วย
เป็นไงกินวาซาบิเมื่อวานอ่ะ
ผมแหยงเลยไม่เอาแล้วอันนี้ไม่ไม่กิน
มันเป็นยังไง
<laughs> เผ็ดเกิน
มีข้าวเหนียวด้วยแต่ผมไม่เอานะข้าวเหนียวผมไปกินแซลมอน
อ่า อือหือ
แซลมอนกับส้มตำ
อืมครับ
อื้อหือ
กะเอาข้าวเหนียวมากินกับแซลมอนไงวะเนี่ย เหมาะขนาด
แซ่บผักแซ่บนัว
อืมคุณผู้ชม
นะ น้ำจิ้มให้พี่
อืม อืม
เราไม่เอามาใช่ไหมวาซาบิอ่ะ
อืมเอา
เฮ้ยกับโลน
เอาไปเลย
มาผักไปฝั่งนั้นไป
เอามาเอามาสลัดไป
ที่จะวางตรงนี้ อืม
สียังสดเหมือนเดิม อืม
อื้อหือ
กินส้มตำใช้ตะเกียบอ่ะ
เอาเอา
<laughs> ได้เหรอ
อื้อหือ ตัวเองใช้ตะเกียบไม่เป็นละสิ
โอ้ย เสียงครับ
อืม ปาดนิดนึงนิดนึงแหมมันไม่ได้รสรสชาติเด้ เออ
อืม อืม
นิดเดียวไม่เป็นไร
อืมเดี๋ยวใส่นิดเดียวพอดีอร่อยอร่อย
อืม แต่บางๆเขาเปิดต่อมอยู่ผู้ชมคำคำใหญ่ไปเพียวเลย
ห้าวไปหน่อย
แสบในท้อง ผมลองแล้วถ้ากินเยอะ
<laughs> ยอดอ่ะ
อันนี้สั่งตามอะไรมาบ้างอ่ะ อันนี้ปูปลาร้าแน่เลย
ปูปลาร้าครับผม
อืมนี่ใคร
มีตำไทยไหมตำไทย
ไปตามโคราช อืมตะเกียบ
อย่าเลยตะเกียบอะ มือนั่น <laughs> นัวมากอะมากินส้มตำอะ
จะมาคีบแซลมอนอ่ะ
อืม เอาข้าวเหนียวไหม
แมว
อร่อยมากนะเรื่องข้าวเหนียวอะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเด็กงาใช่
ข้าวงา ตำมาตอนเที่ยงคุณผู้ชมเอามากินกับส้มตำ
มากินด้วย พี่เกมบอกไม่เข้าแต่ผมอยากลอง อืม อืมอืมอืม อันนี้ใจด้วย
<laughs> เอาเลย
<laughs> เป็นดำๆคุณผู้ชม
นะ แล้วมันหอมหอมก็
ความหอมของงาไม่มีเลย <laughs> ส้มตำมันกบ มันกินข้าวเฉยๆอ่ะ
อืม
นี่นี่นี่ถ้าอยากมันหอมอ่ะ อย่างนี้เลย
จำเข้าไป ถอดเหล็กจัดฟันออกแล้วกินสบายเลยคุณผู้ชม
อ๋อ
อืม
หล่อเลยทีนี้
อืม
ดื่มไม่เต็มปากเลย
อืม อืม
กินข้าวแซ่บอ่ะคุณผู้ชมทีนี้ ช้อนไหมคุณผู้ชม
อืม
ช้อนช้อน
อืม
อืม ร้อน
อืม สุดยอดวาซาบิอ่ะ
ขึ้น
มันขึ้นดีมากเลยคุณผู้ชม
นี่นี่ ผมจะทำผมจะทำซูชิครับผม
อืม
อ่าคุณผู้ชม
อืมดูสิ
เอาซูชิ โอ้ยไม่ไม่โอ้ไม่ได้ เอานิดเดียวพอ
อืมไอ้นนท์นี่
ไม่ได้ โอ้ก็รู้
แถมถั่ว
ก็รู้อยู่ว่ามันขนาดไหน
เออ
อืมคุณผู้ชม ไม่ไหวถ้าปั้นนั้นนะผมเลิกกินเลยอ่ะ
ทำไม
ร้องไห้
แสบถึงซวงในเลยเหรอ
อืม เนี่ยพอดี
อืม
อือหือ
มา
อืม
มากินซีฟู้ดเหรอเนี่ย
มีส้มตำครับผมวันนี้ อืม ชิ้นใหญ่มาก
เอาแซลมอนเอาให้หมดนะวันเนี้ยไม่เหลือไปแล้ว
เราแช่น้ำตำไม่เพียม แซ่บดี อันนี้หาง อือชิ้นนี้แบบ ท้องจริงๆอะลายแบบลายพอยต์เลยอะ มันเหมือนท้องพี่เกมเลย
อืมบอกว่าป่ะ
<laughs> เหมือนลายซิกแพคไง
อืม
อือ
ด่าแล้วมาลูบหัวไง หลอกว่าแล้วมาลูบหัวทีหลัง
เรียกว่า
อืม
คิดไปเองอะ อือหือ เริ่มจำหน่อยเหรอ ชอบซีฟู้ด ผมแซ่บเลยคุณผู้ชม เด็ดมากอ่ะ
ครับผมทำไมเนี่ย จะได้ มอง สายตาดีๆหน่อย
โอเค
มองอะไรได้สายตาดีๆหน่อย
ชัดๆหน่อยนะ
เออ ไม่ใช่ว่า เขามาหลอกอะไรก็ตาฟางไปหมด
<laughs>
สายตาจะดีๆเขาหน่อย รู้ไหม
โอเค อื้อหือ ตัวจะแซ่บถึงช่วงเลย ผมผมใจเองไม่เป็นไร <laughs> อ่าให้รู้รสชาติ
มันจังฟินอะไรขนาดนี้ แซลมอน
ละลายเลยนะ อืม ชิ้นเบลอเลย
เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวไปตกกุ้ง
อ่ะเป็นตกกุ้งแซลมอนน่ะนะ
อืม เป็นเหยื่อกุ้งลืมไป
มันได้เหรอ
เด็ดเลยกะ
เหรอ
อืม
อืม
แล้วเอาตรงหางดิ
ตรงหางมันไม่มีมันนะ
แน่นๆอ่ะที่มันแน่น
อันนี้เนื้อเน้นๆเลยเนี่ย
ๆนี่ก็ได้ละ
เนาะ
นี่ก็ได้ละ
เอาไปตกจริงๆอ่ะ
แต่หัวใจไก่มันจะอยู่ในนานมันหัวใจไก่มันจะแน่นกว่า
แต่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ขาวนะ
เวลา เวลาเกี่ยวเบ็ดอ่ะมันก็จะอยู่นานกว่ามันจะไม่หลุดง่ายแต่แซลมอนเนื้อมันมันนิ่มมันจะหลุดง่ายแต่กุ้งอ่ะมันชอบกิน
วาซาบิ
กะว่าจะดองเนี่ยแซลมอนมันเนี่ย
นะ
ไม่ทันดองเลยกินกับส้มตำก่อน <laughs> อันนี้ว่าแน่นดีนะ
อืม
เป็นไง
กุ้นดัง
ขึ้นจมูก
แต่มันขึ้นแบบพอดีอ่ะ ไม่แรงเกิน
คำ
ส้มตำคุณผู้ชมเอาให้หมด ของแซ่บ
อืม สวยเลย
อืม
ตก
อือ
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำด้วยกันนะฮะ อ่าแซลมอนนี่สองวันติดเลยนะครับผมเมื่อวานเรากินเค้กแซลมอนวันนี้ก็เอาแซลมอนมากินกับส้มตำเด็ดนัวนะครับผม
ฟินมาก
ตอนนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมและน้องด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ